อื้อหือเรียกว่าหายไปนานมากเลยนะผมสำหรับเกม Free Fire เนี่ย ก็วันนี้ผมผมเพิ่งได้โมโคมานะครับผมผมเลย จะมาเล่นให้ดูนะครับผมแต่แต่มันติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมผมเลยต้องอัดแบบไม่มีเสียงนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เราไปดูกันเลยครับผม เอิมก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับผม ผมตายนะ แล้วก็แพ้ด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาเอาเพื่อความชนะอยู่แล้วนะ แค่มาลองตัวละครเฉยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับผม ก็ตัวต่อไปก็อาจจะเป็นโมโคปลุกพลัง หรือว่าอาจจะเป็นแบบสกายเลอร์ หรือว่าไอโมไอไออะไรวะโคโน่นะครับผม ก็คลิปนี้มีแค่นี้แล้วผม บ๊ายบายนะครับผมสำหรับคลิปนี้
อ้าว บูย่าเฉยอะครับน้องๆ เย้จ้าเฮ้ย